ตัวใจ
ขอไข่
ขอชาย
ขอขวด
ขอโทษ
ไหนคอควาย
ตัวชาย
คอคน
ขอชน
คอระฆัง
ขอไหวหา
งองู
ง
มานั่งูนิ่งๆหน่อยเร็ว
จอจาน
กอกลาง
ชอชิง
ขอชี
ครูปวดหัวจริง
อืม
ชอช้าง ชอโซ่
ขอโท
ชอกระเชอ
ษใจเกิด
ยอหญิง
เกิดหญิง
ยอชดา
เกิดใจชาย จ๋า
ตอประตัก
บาดา
ขอฐาน
ฐาน
ทอมนโท
อมุนโท
ทอผู้เฒ่า
เอาคุยเข้า
นอเนน
นอนแนน
ยอเด็ก
ตัวเด็ก
ทอเต่า
ตัวเต่า
ถอถุง
เขา ใช้
ทอทหาร ทอธง
ภาษาไทยเขาเรียกหมีโคอาล่า
ทอธงเร็ว
นั่นน่ะสิ
นอหนู
จริง อ๋อเหมือนหมู
บอใบไม้
มาไปมา
จริงๆที่เรียกโคอาล่าถ้าเป็น
ปอปลา
บา
ฝรั่งเขาจะเรียกพวกคนออสเตรเลีย
ผอผึ้ง
ที่มีโคอาล่าเขาเรียกโคอาล่า
ฝอฝา
พอหา
พอพาน
พอพาน
ฟอฟัน
พอพัน
พอสำเภา
พอพันข้าว
มอม้า มอม้า
หมอหมา ต้นนี่เลยเหรอต้นสน
ยอยักษ์
ยอยา
รอเรือ
เนี่ย ต้นคิดมาก
โอ้ รอลิง
หอหวี
วอแหวน
วอแหวน
สอศาลา
โอคาบา
สอฤาษี
เห
อือฮะ
สอเสือ
อ
หอหีบ
หอหีบ
รอจุฬา
รอจูวา
ออ่าง
อา
หอนฮูกตาโต
ตาโต
ไหนตาโตทำไงฮอนฮุกตาโตพี่บุ๋มทำให้น้องดู
ตาโต
ตาโต
พิม
เอ้ยไหนพี่ทำตาโต
ตาโตเร็ว
ไม่เป็น
โอ้
นี่ตาโตทำแบบนี้
เอ้ยนี่เป็นครูปวดหัวนักเรียนคนนี้จริงๆว่ะไม่นิ่งเลย
บู
โอ้ฮอนฮูกตาโต U R S T
ผมไปนั่งดูดิผมไปนั่งตรงปู่ดิ
U V อย่านั่งเลยนะ
W
U X
A
Y
Y
Z
H H
เย้อ่ะจบคอร์สแล้วตบมืออ่า